รีโมทรถยนต์ถ่านหมดถ่านอ่อนสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆทำอย่างไรไปดูกันครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่างคุย EP 5 ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับปัญหาถ่านรีโมทหมดจะทำให้รถสตาร์ทไม่ได้ในรถยนต์ Suzuki Swift Ciaz สังเกตง่ายๆที่เรือนไมล์จะมีไอคอนรูปถ่านขึ้นอยู่นะครับนั่นหมายความว่าถ่านรีโมทหมดหรือพลังงานในถ่านใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไปดูวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะถอดถ่านรีโมทมีดังนี้ 1. ไขควงแบน 2. ไขควงแฉกถ่านเบอร์ CR 2032 ขนาด 3 โวลต์นะครับให้เราพลิกทางด้านหลังขึ้นมาเราจะมีสลักอยู่นะครับให้เลื่อนสลักไปทางด้านซ้ายมือเรานะครับแล้วดึงเอากุญแจออก อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเห็นช่องเสียบ ที่จะเอาถ่านออกนะครับก็เอาไขควงแบนแหย่ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดข้อมือเล็กน้อย แค่นี้ก็จะหลุดแล้วครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะ ให้ออกจากกันครับแบบนี้ครับ แล้วเราจะเห็นถ่านรีโมทที่จะต้องเปลี่ยนนะครับนี่ครับ แล้วเราก็จะมีช่องให้เรางัดนะครับมันจะมีมุมหนึ่งครับที่ให้เรางัด ออกมาทางด้านเดียวครับ ด้านนี้นะครับ อย่างนี้ครับก็จะหลุดออกมาอย่างนี้หลังจากนั้นก็เอาถ่านอันใหม่ใส่นะครับ ก็จะนี่นะครับต้องดูด้านบวกนะครับเอาด้านบวกขึ้นบนนะครับ แล้วก็จะมีช่องสอดเข้าไปเอาออกมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับเนี่ย ครับลงปึ๊บอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ลองกดดูครับว่าติดหรือเปล่าถ้าไฟแดงอย่างนี้ถือว่าใช้งานได้ครับแล้วก็ประกอบกับเข้าอย่างเก่าครับ เอาทางมุมด้านนี้นะครับดูให้ดีนะครับมันจะมีแง่ล็อกด้านนี้เสียบลงไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เข้าไปทางนี้แล้วให้กดไล่ครับระวังล็อกจะหักครับ นี่ครับแล้วก็กุญแจเสียบ ไว้อย่างเดิมครับนี่ครับ ครับโอเคครับนี่ก็เป็นการเสร็จแล้วครับในกรณีในสวิตช์กุญแจรุ่นเก่านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีถ่านอยู่ในตัวกระดอกกุญแจเลยนะครับ ครับถ้าทำการเปลี่ยนถ่านนะครับให้ทำเอาไขควงแฉกขันตรงด้านนี้นะครับที่เป็นน็อตอยู่ครับ ออกปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาฝาด้านนี้ออกนะครับ ครับแล้วก็จะเห็นตัวที่ใส่ถ่านอยู่นะครับให้พลิกเอาอีกด้านขึ้นมานะครับแล้วก็เอามือดันออกครับ เอามือดันออกเป็นรูปร่างแบบนี้ครับที่ถ่านจะอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีช่องนะครับจากนั้นวิธีเดิมนะครับให้เอาไขควงแบน แหย่ไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็บิดข้อมือเล็กน้อยครับมันก็จะหลุดแล้วครับแค่นี้เองครับง่ายๆครับ ก็จะเห็นถ่านนะครับวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันนะครับก็คือเอาไขควง ค่อยๆงัดออกครับ หลังจากนั้นก็เอาถ่านใหม่ใส่เข้าไปครับใส่เอาออกยังไงใส่อย่างนั้นเลยนะครับเอาทางด้านบวกหงายขึ้นนะครับนี่ครับ เนี่ยครับก็ประกอบกับอย่างเดิมครับ เห็นไหมครับวิธีการง่ายๆไม่ยุ่งยากทำได้ด้วยตัวเองสุดยอดครับคลิปหน้าช่างคุยจะมาคุยอะไรต่อฝากติดตามด้วยนะครับ
Suzuki Way of Life.